โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับกับไอ้ก้ายครับผมวันนี้เรามาย้อนความเดิมของเกมกันหน่อยนะครับทุกคนก็วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Anime Adventure นะทุกคนก็มาถึงจุดที่วันที่ Anime Adventure นั้นถึงจุดตกต่ำนะทุกคนซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าก็คือแบบเป็นจุดที่แบบในหลายๆเกมก็ไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นนะทุกคนซึ่งตอนนี้คนเล่นเหลือไม่ถึง200นะคือบางทีอาจจะขึ้นมา200ได้นะคือผมก็พยายามดูอยู่นะถ้าเกิดว่าแบบว่าสูงสุดที่ผมเคยเห็นก็อยู่ประมาณ250แต่ว่าถ้าเกิดต่ำสุดเนี่ยที่ผมเห็นก็ตอนนี้คือ150นะที่ผมเข้ามาเล่นนี่ก็คือแบบก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทุกคนว่าทำไมมันถึงแบบว่าคนเล่นถึงได้น้อยลงขนาดนั้นซึ่งนี่จากที่ผมเดานะอันนี้คือส่วนตัวผมเองนะจากที่ผมเดาเลยก็คือผมคิดว่าที่คนเล่นน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าการปรับเปลี่ยนโมเดลที่มันแบบว่าจำเขาเดิมไม่ได้เลยทุกคนบางตัวคือมันก็ยังเหมือนเดิมแหละแต่บางตัวคือปรับก็คือปรับไปนั้นอย่างเช่นตัวเนี้ยที่ผมเห็นคือมันปรับแบบปรับจริงๆนะดูดิเดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์ในเกมกันก่อนนะทุกคนว่าตอนนี้มันเหลือคอนเทนต์อะไรบ้างเนาะก็จะมีส่วนของ raid ก็ยังอยู่นะในส่วนของ raid เนาะก็ raid shop ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนี่ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของนี่ ในส่วนของพวก raid ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมปกติเลยก็คือแบบ ตัวนี้ก็ยังอยู่นะจอมันบูอะไรเนี่ยทุกคนยังอยู่นะ raid ก็ยังปกติเนาะยังมี raid มีอะไรอยู่ปกติร้านค้าก็ยังซื้อได้โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ challenge แล้วก็โหมด play ทุกคนก็คิดว่า น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะข้อความแจ้งเตือนนี่ก็คือขึ้นเหมือนเดิมนะ โอเคก็จะมีในส่วนของนี่ challenge ก็ยังเหมือนเดิมนะมีของประมาณนี้ดาวเพชรเนาะแล้วก็นี่ Daily Challenge เนาะที่มันสามารถเล่นคนเดียวได้เพราะมันแบบยากแบบยากมากๆใน play ก็จะมีในส่วนของตรงนี้เป็นที่ story เนาะให้เรามาเล่นก็คือ story ก็ผมก็ยังเคลียร์ไม่หมดนะ แต่ก็ไม่ได้มีเพิ่มอะไรนะอีเวนต์โอเคก็อีเวนต์ใหม่เนาะก็เป็นอีเวนต์ April Fool เนาะก็เป็นอีเวนต์ที่เป็นมาตัวละครสักอย่างผมก็ลืมแล้วคือไม่ได้เล่นติดตามนานเลยก็อันนี้เป็นในส่วนของ curse ลงกุญแจนิ้วอะไรพวกนี้เนาะคนไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีเวนต์กันดีกว่าเนาะหรือว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นโหมดยากหรือเปล่าทุกคนก็เลยแบบว่าไม่ให้เรากดสตาร์ทคือให้หาเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างนี้เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองเล่นคนเดียวนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเล่นผ่านหรือเปล่านะแต่ก็ลองดูก่อนเนาะแต่เขามีหน้า unit overview ให้นะทุกคนไม่แน่ใจว่าตอนนี้ผมก่อนจะผมจะเลือกเล่นเนี่ยมันมีหรือเปล่านะเฮ้ยทำไมผมเหลืออยู่ตัวเดียวอ่ะมันเป็นตัวที่ผมไม่รู้จักเลยอ่ะ อะไรดีวะเนี่ย enemy HP โอ้ไม่รู้ว่าทุกคนผมมันลืมไปแล้วว่ะโอ้แต่ละตัวคือแบบว่า ตีแบบตัวละครใหม่ทุกคนตัวอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ผมกดแล้วทำอะไรได้อ่ะอันนี้คือผมไม่รู้เลยนะเซฟซิสทุกคนอันนี้น่าจะเป็นจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ก็น่าจะเทนเย็น ดาบพิฆาตอสูรเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นเมลิโอดัสป่ะคือผมมองจากไอ้นี่นะมองจากดาบของเขานะแล้วเมลิโอดัสผมหายไปไหนอะเอาทุกคนผมวางเมลิโอดัสแถวนี้นะผมจำได้นะคือตัวละครเมลิโอดัสผมหายเลยนะทุกคนงงเหมือนกัน อยู่ว่าหายโอเคอันนี้ผมอัพเงินจนเต็มแล้วนะโอเคอุ้ยได้ Speed Dragon มาอีกตัวนึง แล้วก็ได้เทนเงินมาได้ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว buff ใช่ไหมเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมไม่ได้โฟกัสที่อัพตัวเลยอะทุกคนวันนึงนะผมขออัพเงินก่อนอัพตัวเอาแบบเยอะๆกันโอ้ random buff นะทุกคนมันจะใส่ให้ใครอ่ะก็มันไม่มีมันดูไม่มีตัวเก่งเลยอ่ะอ้าวเออร์วินมามีตัว buff แล้วทุกคนตัว buff สายไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าตัว buff กายภาพโอเคโอเค ตัวตังด้วยแต่ว่ามอนก็ไม่ได้เลือดเยอะขนาดถึงขั้นนั้นนะยังอยู่ในขั้นแบบว่าที่เราตีไหวเนาะตัวหนึ่งโอ้ยตัวหนึ่งตีเป็นหมื่นเลยเหรอ ทำไมมันตีแรงจังอะ โอ้ยเทนเงินโอ้โหใช่วะนี่มันหมดอะไรเนี่ยทำไมเทนเงินตี 66,000ดูดิโอ้โหทุกคนแบบว่าโดน buff ไปคือมันโดนในส่วนของ buff อะทุกคนผมโคลนใครดีวะ โคลนอันนี้แล้วกัน นี่ได้เทนเงินเพิ่มมาหนึ่งตัวอ้าวอุ้ยแล้วโคลนเป็นร่างแบบว่าไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าอันเดียวกันอ่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยคือตอนนี้เงินมันก็ไม่มีนะเงินเฮ้ยผมได้บูม่ามา เอาใส่เลยคือมันลืมไปหมดแล้วอะว่าตัวอะไรทำอะไรได้คือเข้าใจว่าหน้าตามันไม่เหมือนเดิมอะแล้วผมก็ลืมอะอันนี้คือใครผมยังไม่รู้เลยเนี่ยคือไม่รู้แล้วอะมันเป็นแบบ random mode อะทุกคนมัน random ให้เราหมดเลยอะผมก็เลยไม่รู้นะว่าตัวอะไรคืออะไรไปแล้วอะเล่นยากพอสมควรนะทัตสึมากินะทุกคน ทัตสึมากิแล้วเนี่ย นี่ถ้าไม่อ่านชื่อนี่มองไม่ออกแล้วว่าเป็นทัตสึมากิเนี่ยงงไปหมดเลยว่าอะไรคืออะไรนะทุกคนแต่ว่าเวลมันร้อนหมดเลยนะบางทีมันอาจจะชนะก็ได้แหละแต่คือผมไม่รู้ไงว่าอะไรมันคืออะไรเนี่ยอันนี้ใครเนี่ยแล้วผมไป มันมีไปวางมันตอนไหนวะเนี่ยเขียนตัวแรกนะทุกคนอันนี้ชื่อว่า Dark Mage ทุกคนอันนี้โมเดลเดิมโมเดลเดิมอันนี้ผมอยากได้ buff หมื่นว่ะทุกคน รอไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า buff หมื่นมันจะแรงหรือเปล่าเก่งไม่เก่งไม่รู้นะอุ้ย อะไรอะแล้วคอผมหายไปเลยเอ้าเมื่อกี้ผมเห็นมีตัวอะไรอยู่ตรงบ้านแล้วมันก็หายไปแล้วคืออะไรวะงงไปหมดเลยตอนนี้คือในหัวผมมีแต่คำถามว่าอะไรมันคืออะไร ทุกคน ไม่รู้เลย เฮ้ยมาแล้ว ยังไง เป็นมันชื่อว่า Holy Warrior ทุกคนก็นะทุกคน โอ้โห อะไรวะเนี่ย งงโอเคก็พอมาปุ๊บเฮ้ย อันนี้คืออะไรอะ Ascent Park มันเล่นเราได้ตัวอะไรวะทุกคนเป็นรูป candy รูปขนมนะก็หลังจากที่เราเล่นอีเวนต์เสร็จแล้วทุกคนก็คืองงมากนะคือมันเป็นแบบเหมือน random ตัวละครให้เราทุกคนคือแบบงงมากๆคือตอนนี้คือแบบงงไปหมดทุกอย่างเลยคือมันงงมากเลยเข้าไปคือ April Fool Day มันควรจะโกหกแต่แม่งมา random ตัวละครเฉยเลยคือแบบงงมากเลยก็โอเคตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะส่วนของ Evo เนาะแล้วก็มี train มี limit break เนาะที่คนให้เราปลดได้แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของกิลก็ยังเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะทุกคนก็คือ coming soon ก็ยัง coming soon อยู่อย่างนั้นนะทุกคนก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าตัวเกมมันจะยังไงจะไปยังไงต่อนะจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าทุกคนก็ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันเรื่อยๆนะทุกคนซึ่งผมก็ยังดูใน Discord อยู่นะก็เห็นว่ามันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือยังไม่มีเลยนะนี่รถรางซานต้าอะไรเงี้ยนะทุกคน ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Ayo Slay, is that you?
ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย